สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญจวดีพรพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเบนนี่
ถึงแม้ว่า
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสายชนบุญยพันธ์มีต่ออะ
แต่จิตใจภายในนั้น
เลย หนูไปหนูหนูหนู ต้องต้องสื่อสารกันเหรอ
น้อยน้อยของเราซึ่งเรารับอยู่
action แล้วเหรอ พี่เอาใหม่
ตอนมาหาที่
เราสนุกมากเลยเนาะ
อืมสนุกมากเลย
ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนด้วยได้เจอเพื่อนเนี่ยจะสนุกมากเลยอ่ะแล้วก็ยังได้รู้จักพระเจ้าของพระเจ้ามากขึ้นด้วย
ได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากกว่าเดิมอีก
ใช่แล้วเราเราสองคนได้ไปถือป้ายกันด้วยเนาะสนุกมากเลย
สนุกมากเลยอะ
กิจกรรมก็มีตั้งเยอะแยะให้เต้นให้อะไรโอ้โห สนุกมากเลย
ก็ทวนิรันดร์ยาดีดาดีดายาดีดาดีดายาดีดาดีดา เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจ